ค่ะกราบนมัสการหลวงตาค่ะ คือของหนูเนี่ยอ่า หนูถ้ายอมรับกันตรงๆอะค่ะหนูเคยฝึกตั้งแต่เมื่อประมาณสามปีที่แล้วที่เริ่มฟังธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นในช่วงหลังจากนั้นมาค่ะก็คือ พอไม่มีทุกข์เราก็เลยห่างไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่หนูได้มาเรียนรู้หลังจากในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาคือว่าสิ่งที่หนูเคยทำมาทั้งหมดมันก็ยังไม่เที่ยงอยู่ดีเพราะว่ามันยังไม่ใช่ ดังนั้นไอ้ความดีที่หมายถึงว่าความรู้สึก สติที่มีสิ่งที่เคยมีทั้งหมดเนี้ยค่ะในช่วงแรกที่ฝึกเนี่ยมันก็หายไปได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ มันมันยังไม่ไม่ไม่ใช่มันยังไม่ใช่ที่สุดอะค่ะมันยังเป็นสิ่งที่ เกิดดับได้ตลอดเวลา แล้วก็เลย ที่หนูกลับมาสังเกตคือตอนแรกที่หนูมาค่ะหนูกะจะไม่นี่เพราะว่าหนูเป็นหนูคิดว่าตัวเองเป็นตัวอย่างของการบ้านที่ไม่ดีทำการบ้านไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าห่างหายไปนานแล้วก็ขาดแคลนไม่ได้มีความเพียร ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาที่กลับมาเนี่ยคือสังเกตว่าโอ้หงุดหงิดบ่อยมากเลยค่ะแล้วก็สังเกต หงุดหงิดบ่อยแล้วก็กลับมาสังเกตว่าทำไมเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ไม่อยู่กับปัจจุบันขณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความคิดเดี๋ยวก็แวบไปแล้วว่า เดี๋ยวต้องมีปัญหาอย่างนี้เข้ามาแน่ๆเลยหนูจะจัดการคือหนูทำงานอยู่ในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเตียงมันค่อนข้างจำกัดเรื่องทรัพยากร หนูก็จะคิดว่าถ้าเตียงตอนนี้มันเต็มหนูจะทำยังไงคือทั้งที่มันยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความ แล้วหนูก็เลยแปลกใจที่ว่าเออทำไมแทนช่วงหนูกลับมาเห็นตัวเองอะค่ะว่าสะท้อนว่าเออมันเราแย่ลงไปเยอะเลยนะถ้าเทียบกับช่วงแรกที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มกลับมามองตัวเองมากขึ้นพอมองตัวเองแล้วก็รู้สึกโหมันไม่หยุดข้างในมันไม่ มันไม่หยุดเลยค่ะเดี๋ยวก็ พูดนู่นพูดนี่เดี๋ยวก็มีการนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ทั้งๆที่มันไม่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับปัจจุบันขณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ตอนแรกหนูก็พยายาม คิดดูว่าเอ้ยหรือว่านี่หนูพยายามไปดับมันหรือเปล่าเพราะว่าหนูรู้ว่ามันเริ่มไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มไปดับดับดับแต่เมื่อกี้ลองไปลองเท่าที่ฟังหลวงตาค่ะเมื่อกี้ก็เลยลองคิดว่าเออมันอาจจะเป็นสติที่เกิดขึ้นแป๊บนึงแล้วก็ดับไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือผลของหนูก็คือว่าหนูได้เรียนรู้ว่า สิ่งสิ่งที่เราเคยฝึกมาอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถหายไปได้ถ้าขาดจากความเพียร ไม่ว่าถ้าเรายังไม่ถึงขั้นที่แบบจะ สูงสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงมันก็หายไปทั้งมันแม้กระทั่งสติปัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอันไหนตอนนี้มันไม่มีอันไหนที่อยู่กับหนูตลอดอยู่เพราะว่ามันยังไม่ใช่ของ มันยังไม่ ไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือที่หนูเรียนมาทั้งหมดค่ะ
แล้วกูไม่ช่วยสอนบ้างเหรอ
กงเป็นอา อ๋อ คือถ้าตรงๆค่ะคือกงเนี่ยค่ะพยายามช่วยสอนหนูตลอดค่ะแต่ว่าในสองปีนี้คือหนูอะค่ะห่างหนูไม่ได้กลับบ้านค่ะหนูไปทำงานอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ย้ายมากำแพงกลับบ้านเนี่ยปีนึงหนูกลับหนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยไม่ได้นี่แต่กุ้มเนี่ยค่ะก็พยายามส่งไลน์ส่งอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะแต่ว่าหนูด้วยความที่ว่า ช่วงที่มันไม่ทุกข์อะค่ะ มันก็จะไม่ไม่เห็นว่าเรา มันไม่มีไม่เห็นว่าเออมันมันไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนั้นก็คือเคยมากราบหลวงตาช่วงหนึ่งแล้วหลวงตาก็เลยทักว่าอันนี้แช่แช่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าจากที่เคย มีสติ มากประมาณประมาณนึงก็กลายเป็นแช่แช่อยู่ใน น้อยหอยสังของตัวเองอยู่ในโลกที่ตัวเองมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ใช่ประมาณนั้นนะคะก็เลย มาสังเกตตัวเอง
ประมาทนะ มันตกอยู่ใต้ความประมาทที่พระเจ้าตรัสว่า ดูกราภิกษุทั้งหลายสังขารมีความสิ้นไปเสื่อมไปตลอดเวลา ท่านทั้งหลายอย่ามัวประมาทอยู่เร่งทำความเพียรให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ตามประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้สมบูรณ์บริบูรณ์เถิด เนี่ย อันประมาทไงในความประมาท ก็หมายเป็นบทเรียน ไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยมัน เราจะมีปัญญา เข้าใจตรงนี้ได้เลยไหมปัญญาสูงสุดตรงนี้ เข้าใจตรงนี้มันก็เหมือนกับตอนนี้เราเราเหมือนกับเราคล้ายๆคล้ายๆกับเราอยู่ตีนเขา ถ้ามีปัญญาเข้าใจตรงนี้ก็มันก็ขนาดจิตก็ขึ้นไปเลยมันขึ้นไปสูงสุดของยอดเขาได้เลย มันไม่ใช่ว่าต้องไปช้าๆเช้าๆอะไรหรอกมันอยู่ที่ว่ามีปัญญาเข้าใจไหมว่า เข้าไปถึงความมีกับความไม่มีได้ไหม ตรงนี้มันเนี่ย ตอนนี้ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้มันก็สามารถที่เข้าไปถึงสัจธรรมความจริงได้ภายในขณะจิตหนึ่ง พอเราเข้าถึงขณะจิตเดียวเราเข้าใจแล้วต่อไปการทางเดินก็ไม่ยากแล้ว เพราะเรารู้แล้วนี่รู้แจ้งแก่ใจแล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่ตอนเนี้ย มันคือ เรา เคยปฏิบัติได้ถึงเหมือนกับมันไปจนถึงที่สุดแล้วแล้วเราก็ประมาทตอนนี้เราก็ทุกข์ตอนนี้เราก็แช่เราก็แย่เรา จะต้องทำความเพียรใหม่เรา เรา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  ถ้าเราเห็นว่าเราที่แท้จริงนะเป็นแค่ความปรุงแต่งไม่มีไม่มีเราอยู่จริงหรอกตัวตนนะ เดี๋ยวมันก็ต้องแตกดับไปหมดความเป็นเราเนี่ย ทั้งกายและจิตก็ดับหมดไม่มีทั้งกายและจิตไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีอะไรเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราเลย แม้แต่ธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุธาตุรู้หรือวิญญาณธาตุก็ไม่ได้เป็นของเรา ไม่ได้เป็นของเราอยู่จริงเป็นธรรมชาติหมดเลย แต่ ความคิดปรุงแต่งมันยึดถือว่าเราเราเราอย่างนู้นเราอย่างนี้พอมีตัวเราก็ต้องมีของของเรามีเราก็ต้องมีของของเราเราไม่เห็นว่ามันเป็นความคิดปรุงแต่งเราก็ยึดถือมันจริงๆจังๆว่าเนี่ยมันมีความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้น เมื่อยึดถือความเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราแล้วก็ยึดถือสามีของเราลูกของเรา ภรรยาของเรา ตอนนี้มันก็เอาเมฆมาบังใจเลยตอนนี้ เมฆความยึดถือเนี่ย ไอ้กิเลสตัณหาอุปทานเนี่ยหรืออวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเมฆเป็นกิเลสเป็นเมฆมาบังใจมาบังมาบังใจตัวเองเหมือนกับเมฆฝนมาบังพระอาทิตย์พระจันทร์ ทำให้อับแสงไปหมดมองไม่เห็นใจเดิมของตัวเองว่า จิตเดิมหรือใจเดิมของตัวเองว่า มันไม่มีอะไรเลย ไอ้ความมีทั้งหมดมีอาการมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราอย่างนั้นเราอย่างเนี้ยมันเป็นความยึดมั่นถือมั่น เป็นความปรุงแต่งเป็นเมฆมาบังใจตัวเองอ่ะใจแท้ๆหรือจิตดั้งเดิมแท้ๆมันเหมือนพระอาทิตย์หรือพระจันทร์วันเพ็ญ ไอ้ส่วนความคิดปรุงแต่งเป็นเราเป็นของของเราเป็นเราเป็นของของเราเป็นเพียงเมฆ ที่ลอยผ่านมาแต่ยึดเอาไว้ไม่ให้มันจากไป มันเลยกลายเป็นเมฆมาบังแบบนั้นตลอดไป มองไม่เห็นใจตนเองที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีทั้งเราไม่มีทั้งเขาไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีอะไรเลยไม่มีตัวจิตไม่มีตัวใจไม่มีแสงไม่มีสีไม่มีความสว่างไม่มีมืดไม่มีอะไรเลย ไอ้ที่มันมีอาการทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่มีเรามีตัวเรามีของของเรามีของของเรามีตัวเรามีของของเรา มันปรุงแต่งไว้อย่างเงี้ยตลอดเวลามันเป็นแค่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเมฆผ่านมาแล้วผ่านไปเมื่อไปยึดความคิดความปรุงแต่งอย่างนั้นจริงๆมันก็เลยมาบังไว้เลยตอนนี้ กลายเป็นเมฆฝนที่มาบังใจเหมือนกับเมฆฝนที่มาบังพระอาทิตย์พระจันทร์จนอับแสงหมดมองไม่เห็นใจเดิมแท้ของตัวเองเลย เออเนี่ย อันไหนก็ตามที่มัน มันเป็นอาการทั้งหมดที่เกิดขึ้นในใจเป็นสังขารที่ปรากฏขึ้นมาในใจอ่ะ ปล่อยให้มันผ่านมาแล้วผ่านไปเหมือนเมฆ ที่ ลมพัดแรงๆผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนนกที่บินผ่านท้องฟ้า ไม่มีใครไปจับไปยึดไว้ มันก็ไม่เป็นเมฆฝนมาบังใจไอ้ที่ไปจับไปยึดอาการได้มันก็ต้องเอาสังขารไปจับสังขาร มันจะเอาใจแท้ๆที่ไปกดเป็นความไม่มีอะไรอ่ะไปจับยึดอะไรไม่ได้ไอ้ที่มันยึดกันได้ยึดเป็นเรายึดเป็นเขาได้มันก็ต้องเอาความคิดปรุงแต่ง เอาสังขารเนี่ยไปจับสังขารไปยึดสังขารเล่นกับสังขารหลงเล่นสังขารคือเอาสังขารไปยึดสังขารแต่ใจแท้ๆเนี่ย มันพ้นมันมันอยู่เหนือสังขาร มันไม่ได้มายุ่งวุ่นวายกับสังขารเลยเพราะว่ามันมันพ้นจากสังขารมันเป็นวิสังขาร เพราะฉะนั้นไอ้ที่ยึดมีความคิดเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรามันเป็นแค่สังขารเป็นแค่เมฆที่ลอยผ่านมาและผ่านไปใจเปรียบเหมือนท้องฟ้า หรือไอ้สังขารทุกปัจจุบันขณะเหมือนนกที่บินผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใจหรือจิตเดิมแท้เนี่ยมันเหมือน ท้องฟ้าที่ไม่ปรากฏอะไรไม่มีอะไรเลย นกผ่านท้องฟ้าย่อมไม่ทิ้งร่องรอยฉันใด อาการทุกอาการทุกชนิดไม่ว่าสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมอง ไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลต่างๆเนี่ยเป็นแค่เมฆหรือนกที่บินผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใจเปรียบเหมือนท้องฟ้านกที่บินผ่านมาแล้วผ่านไปย่อมไม่ทิ้งร่องรอยไว้ในท้องฟ้าได้เลย แต่ความไม่เข้าใจก็เอาความคิดปรุงแต่ง เอานกตัวใหม่ไปยึดนกตัวเก่าเอานกตัวใหม่ไปยึดนกตัวเก่าแล้วก็ไล่จิกตีกัน เลยมองไม่เห็นท้องฟ้าที่มีอยู่เหนือขึ้นไปคือใจของตัวเอง ไม่ทราบจะเข้าใจไหมเนี่ย ถ้าเข้าใจได้ก็พ้นทุกข์ได้เลยในปัจจุบัน ที่เหลือก็ทำความเพียรอย่างที่เข้าใจรู้แจ้งอย่างที่ใจรู้แจ้ง ไม่ได้เพียรเพื่อไปเอาอะไรไปได้ไปเป็นอะไร เพียรเพื่อ ถึงใจ ที่ไม่สังขาร แล้วก็อยู่กับใจที่ไม่สังขาร นั่นแหละคือบ้านแท้จริงของเรา
หนูจะ เพียรมากขึ้นค่ะต้อง ตอนนี้หนูคิดว่าพอ น่าจะเห็นว่า ต้องทำอย่างไรต่อไปอะค่ะ
ถ้ามีการกระทำ มีผู้ที่ต้องกระทำ มันจะเป็นอะไรเรื่อยไป ถ้ามีการกระทำมีกิริยากระทำและมีผู้กระทำ ทั้งกิริยาที่ไปกระทำเดี๋ยวหนูจะต้องไปกระทำหนูต้องเพียรกระทำ หนูรู้แล้วหนูจะต้องกระทำอย่างไร ถ้ายังมีผู้กระทำ และมีกิริยาต้องไปกระทำและก็มีผู้เตรียมรับผลประโยชน์ของการกระทำ ทั้งการกิริยากระทำผู้กระทำมีผู้ไปกระทำแล้วก็มีผู้ที่รับผลประโยชน์ของการกระทำล้วนแต่เป็นอะไรทั้งหมดเลยเนี่ย
ก็เป็นสังขาร
มันเป็นสังขารหรือวิสังขารล่ะ
เป็นสังขาร
ใจมันเป็นวิสังขารที่ไม่ไม่ปรากฏอะไร ไอ้ที่กิริยาที่ไปกระทำ ผู้ไปกระทำแล้วก็ตัวเราผู้รับผลประโยชน์การกระทำมันเป็นแค่เมฆหรือนกที่บินผ่านท้องฟ้าเท่านั้นแหละ แต่ใจแท้ๆมันเปรียบเหมือนท้องฟ้ามันไม่มีกิริยาที่ไปกระทำได้และไม่มีตัวตนไปไปเป็นมีผู้รับผลประโยชน์ของการกระทำได้ นั้นมีกิริยากระทำมีผู้ไปกระทำแล้วก็มีตัวเราไปรับผลประโยชน์ของการกระทำล้วนแต่เป็นนกที่บินผ่านท้องฟ้าหรือเมฆที่ผ่านท้องฟ้าเท่านั้นแหละ แต่ใจเปรียบเหมือนท้องฟ้าไม่ปรากฏอะไรเลยมันจะมีการกระทำไม่ได้ แม้แต่ที่หนูกำลังคิดตึกตองอยู่ตอนเนี้ย มันก็เป็นนกที่บินผ่านหรือเมฆที่บินเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าเท่านั้นแหละแต่หนูเนี่ย เอาตัวทั้งตัวเนี่ยไปเป็นนกไปเป็นเมฆหมดเลย ไม่เหลือใจที่เป็นท้องฟ้าไว้เลย ใจที่ไม่ปรากฏตัวใจไม่ปรากฏอะไรเลยไอ้ที่ปรากฏทั้งหมดไม่ใช่ใจไม่ใช่ว่า ปรากฏความรู้สึกว่างไว้นะอย่างอื่นมีอาการแต่ เอาตัวเราไปจับความว่างไว้อันเนี้ยไอ้ความว่างนะเป็นสังขารที่ปรุงไว้เป็นอารมณ์ แต่ไอ้ที่ใจแท้ๆมันไม่ปรากฏอะไรให้รู้เลยไอ้ที่รู้ได้ในใจอ่ะแม้แต่ผู้ไปรู้เนี่ยก็เป็นสังขารที่ปรากฏในใจ เนี่ยหนูเข้าไป เอาโถมถลำเอาตัวเข้าไปถลำเป็นเป็นสังขารเป็นความปรุงแต่งหมดเลย หนูไม่เห็นว่าเนี่ยความเป็นรู้สึกว่ามีตัวเราโถมเข้าไปถลำจะไปเอาหาเหตุผลไปค้นเนี่ยมันเป็นเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปหรือนกที่บินผ่านมาแล้วผ่านไปหนูกลายไปเป็นนกหรือเป็นเมฆตลอดเลย
หนูยังตรงเนี้ยแหละค่ะเพราะว่าไม่แน่มันมันรู้สึกว่าต้องประมาณไหนที่พอที่จะทำให้รู้แค่ว่าอันเนี้ยเป็นปรากฏการณ์ แต่ว่าถ้าเกิดหนูไม่ได้สังเกตเลยหนูจะเหม่อเผลอเพลินไปอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ไอ้ผู้สังเกตก็คือท้องฟ้าไอ้ไอ้ผู้สังเกตก็คือสังขาร ผู้ที่เข้าไปสังเกตจะเอาเหตุผลอะไรให้ได้ก็คือสังขารคือความปรุงแต่ง ไอ้เห็นอะไรล่ะที่หนูบอกว่าเห็นก็คือเห็นผู้ที่เข้าไปสังเกตนี่แหละ ว่าเป็นความปรุงแต่ง คือนกที่บินผ่านท้องฟ้าที่ผ่านใจ
อ๋อ คือก็แค่รับรู้ ว่ามันเกิดแล้วก็จบไปเลย
ก็แค่นั้นแหละ เพราะมันรับรู้ได้ใจที่ไม่สังขารนะ
อ๋อเพราะว่ายัง เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นอยู่แล้วตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ถูกแล้วท้องฟ้ามันจะว่างจากนกว่างจากเมฆที่ลอยผ่านมาแล้วผ่านไปได้เหรอ
แค่รับ หนูก็แค่รับรู้แต่หนูก็ไม่ต้องไปหาว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นมาหนูก็แค่รู้อย่างนี้เฉย
ก็แค่นั้นแหละ
ๆดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สังขาร ที่ต้องดำเนินไปมันเป็นชีวิต ชีวิตที่ต้องดำเนินไปเนี่ยคือสังขารที่ยังต้องปรากฏอยู่ในความไม่มีอะไร จะดับชีวิตยังไม่ได้ เพราะชีวิตต้องเป็นสังขารกายสังขารวาจาสังขารจิต หรือกายกายสังขารวาจาสังขารจิตสังขาร มันจะต้องดำเนินไปชีวิต จึงดับมันไม่ได้ ทุกอย่างอ่ะ มันจะต้องมันเป็นธรรมชาติที่อยู่คู่การสังขารต้องดำเนินไปในความว่างเปล่าในความไม่มีอะไรในความไม่ปรากฏอะไร ความไม่ปรากฏอะไรอ่ะก็ต้อง เป็นอยู่เช่นนั้นเพื่อให้สังขารเนี่ยเขาเกิดดับแล้วก็ผ่านมาแล้วผ่านไป มันธรรมชาติจะมีแต่สังขาร โดยไม่มีพื้นที่ของความว่างให้สังขารเคลื่อนไหวย่อมไม่มีสังขารเกิดดับได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่ปรากฏอะไรหรือเป็นความว่างดุจท้องฟ้าดุจจักรวาลที่เรียกภาษาสมมติว่าใจหรือจิตเดิมแท้หรือธาตุรู้แท้เนี่ย มันเป็นชื่อสมมติแท้ แต่ใจหรือจิตใจแท้จิตเดิมแท้หรือธาตุรู้แท้ไม่ได้เป็นของของใครหรือวิญญาณธาตุแท้เนี่ยไม่ได้เป็นของของใครมันเป็นความไม่ปรากฏอะไรเพื่อให้มีพื้นที่ว่างสำหรับให้สังขารเนี่ยเกิดดับจะต้องดำเนินไป ให้ชีวิตต้องดำเนินไปคือกายสังขารวาจาสังขารจิตสังขารย่อมดำเนินไปในความว่างถ้าไม่มีพื้นที่ของความว่าง กายย่อมเคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่มีพื้นที่ของความว่างวาจาย่อมเคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่มีพื้นที่ของความว่างจิตก็ย่อมเคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่ภาษาสมมติเรียกว่าสังขารนะ ก็ต้องเคลื่อนไหวเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวมันเป็นธรรมชาติคู่กันไม่ใช่ว่าธรรมชาติมีแต่ความเคลื่อนไหวถ้าธรรมชาติมีแต่ความเคลื่อนไหว แล้วไม่มีความว่าง แล้วธรรมชาติที่เคลื่อนไหวจะไปเคลื่อนไหวในไหนอะ แต่ถ้ามีแต่ความว่าง ไม่มีที่ไม่มีธรรมชาติที่เคลื่อนไหวชีวิตจะต้องทุกชีวิตจะต้องดำเนินไปอย่างไรล่ะเพราะชีวิตมันเดินเดินไปด้วยความเคลื่อนไหวจนกว่าจะตาย ธรรมชาติมันจึงอยู่คู่กันอย่างนี้ แม้แต่ในจักรวาลความว่างจักรวาลเป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหว แต่โลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ทั้งหมดสรรพสัตว์นกแมลงที่บินอยู่ในธรรมชาติรวมทั้งเครื่องบินที่บินอยู่ใน ธรรมชาติและโลกที่พวกเรานั่งอยู่นี่ก็หมุนไป ทั้งหมดเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในความไม่เคลื่อนไหวความว่างเปล่าของจักรวาล มันเป็นธรรมชาติว่าทั้งความเคลื่อนไหวเนี่ยก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของเพราะมันธรรมชาติที่เกิดดับไม่เที่ยง ส่วนธรรมชาติที่ เป็นความว่างเปล่าเป็นเป็นความไม่ปรากฏอะไรให้ สังขารเคลื่อนไหวนั่นแหละไอ้ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรย่อมไม่ได้เป็นของของใครอยู่แล้ว ย่อมไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีลูกไม่มีสามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องอยู่ในนั้น ไม่มีความปรุงแต่งใดๆอยู่ในนั้นเลยไม่มีสมมุติอยู่ในนั้น สมมุติความปรุงแต่งทั้งหมด สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย สามีภรรยาลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเป็นสมมุติที่ต้องดำเนินต่อกันด้วยความถูกต้อง เพราะทุกคนต้องมีหน้าที่ต่อการเกิดมาแล้วต้องใช้สมมุติให้เป็น คือ พุทธเจ้าก็บัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกว่า สามีต้องมีหน้าที่ต่อภรรยาอย่างไรหน้าที่ของภรรยาต้องมีหน้าที่อย่างไรต่อสามี พ่อแม่มีหน้าที่ต่อลูกลูกต่อพ่อแม่ พี่ต่อน้องน้องต่อพี่ เจ้านายต่อลูกน้องลูกน้องต่อเจ้านาย สัตว์ร่วมโลกร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายมีหน้าที่ที่เมตตาต่อกันไม่เบียดเบียนกัน พุทธเจ้าบัญญัติหน้าที่ไว้เป็นหน้าที่โดยสมมุติเพื่อให้ ดำเนินไปตามสมมุติที่ถูกต้องตามครรลองที่ควรจะเป็น แต่ใจเท่านั้นเนี่ย ที่ไม่ปรากฏเลยไม่ปรากฏอะไรเลย ความพ้นทุกข์ก็พ้นทุกข์อยู่ที่ใจ ไม่ใช่พ้นทุกข์อยู่ที่สังขาร เพราะสังขารย่อมเป็นทุกข์ สังขารไม่เที่ยง สังขารเป็นทุกข์ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ต้องบีบคั้นให้เป็นทุกข์ พ้นจากสังขารนั่นแหละ จึงเป็นใจที่ไม่สังขารจึงพ้นจากทุกข์ ถ้าเราจะพยายามไปหาใจที่ไม่สังขาร มันก็จะหลงสังขารเรื่อยไปเพราะพยายามจะเอาใจไปหาความไม่มีอะไรปรากฏ มันย่อมหาไม่ได้ แต่ไม่ยึดติด ด้วยความเข้าใจสัจธรรมความจริงของธรรมชาติ สองอย่างนี้ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ และ รับรู้มันอย่างที่มันเป็น รับรู้ธรรมชาติของสังขารและวิสังขาร อย่างที่มันเป็น โดยไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น ก็จะพบว่าธรรมชาติสองสองอย่างนั้นน่ะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย ธรรมชาติที่มีความคิดความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเรา เป็นของของเรานั่นน่ะเป็นเพียงแค่ความปรุงแต่ง เหมือนนก การปรุงแต่งแต่ละขณะเหมือนนกที่บินผ่านมาในท้องฟ้า ใจเปรียบเหมือนท้องฟ้า ความคิดความปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา มันเป็นเพียงแค่ขณะจิตที่นกตัวหนึ่งบินผ่านท้องฟ้าไปแล้วก็มีนกตัวใหม่บินผ่านมา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป โดยธรรมชาติที่นกบินผ่านท้องฟ้าย่อมไม่ทิ้งร่องรอยไว้ได้เลย จึงไม่มีใครต้องไปทำอะไรกับนก และไม่มีใครต้องไป กวาดนกให้หมดจากท้องฟ้าให้เหลือแต่ฟ้าที่ว่างเปล่า จึงไม่มีใครต้องไปกวาดสังขาร ให้มันหายหมดไปเหลือแต่ท้องฟ้าที่ว่างเปล่า สังขาร ย่อมอยู่คู่ธรรมชาติ ความว่างเปล่าความไม่ปรากฏอะไรก็ย่อมอยู่คู่ธรรมชาติตลอดไป มันเป็นธรรมชาติอยู่คู่กันว่า สังขารย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับธรรมชาติที่ว่างเปล่า ถ้าไม่มีธรรมชาติที่ว่างเปล่าธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ ย่อมไม่มีสังขาร ในร่างกายในจิตใจในธรรมชาติในจักรวาลนี้เคลื่อนไหวได้เลย ต้องมีพื้นที่ว่าง จึงมีสังขารเคลื่อนไหวเกิดดับได้ถ้าไม่มีพื้นที่ว่างจะไม่มีสังขารใดเคลื่อนไหวเกิดดับได้เลย ธรรมชาติเป็นจริงเช่นนี้ ตลอดกาล ไม่ว่าพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกองค์ใดจะเกิดหรือไม่เกิด พุทธเจ้าองค์ใดจะมาตรัสรู้ไม่ตรัสรู้ธรรมชาติเช่นนี้ย่อมเป็นเช่นนี้ตลอดไป แล้วก็ พุทธเจ้าสิ้นพุทธเจ้าองค์นี้ไปพุทธเจ้าองค์ใหม่มาก็มาพบสัจธรรมความจริงนี้ ว่าสัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจหรือรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกาย หรือจิตปรุงแต่งหรือรูปนามหรือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้า เป็นทุกข์ ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ต้องธรรมชาติบีบคั้นให้เป็นทุกข์ ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายผุพังสลายกลับคืนสู่ธรรมชาติไป สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารคือธรรมชาติที่ไม่เกิดดับไม่ปรุงแต่ง ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา อย่าไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา สัพเพ ธัมมา นาลังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งมวล ทั้งที่เป็นสังขาร และวิสังขารธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรไม่เกิดไม่ดับ และนิพพาน ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่ควร หลงยึดมั่นถือมั่นเพราะไม่มีอะไร เป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริงแม้แต่นิพพาน ซึ่งนิพพานก็คือธรรมชาติที่ไม่เกิดดับนั่นเองเรียกว่าใจ แต่นิพพานนั้น หรือใจที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดดับนั้น ที่เป็นธรรมชาติที่พ้นจากสังขารที่พ้นจากความเป็นทุกข์ก็คือใจนั่นแหละที่เป็นธรรมชาติแท้ที่ไม่ปรากฏตัวจิตตัวใจไม่ปรากฏการเกิดดับไม่ปรากฏอะไรเลยจึงเป็นธรรมชาติที่เป็นนิพพานได้ตัวเขาเอง แต่ทั้งธรรมที่เป็นสังขารและวิสังขารที่เรียกว่าใจหรือจิตเดิมแท้หรือธาตุรู้แท้นั้นก็ไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่เป็นของของเรา ไม่ควรหลงยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเรา เป็นของของเรา ดังนั้น ธรรมชาติเช่นนี้ ย่อมเป็นอยู่เช่นนี้ตลอดไป แม้แต่สิ้นพุทธเจ้าในศาสนานี้ไป รอผู้มีบุญวาสนาบารมีใหม่คือพุทธเจ้าองค์ใหม่ก็จะมาพบสัจธรรมความจริงอันนี้ นี่เป็นสัจธรรมความจริงที่มีอยู่กับธรรมชาติตลอดไปไม่ได้เป็นของของใคร จะต้องมีความเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทมันพิจารณาอยู่ตรงนี้กัดจิตจดจ่อทั้งวันทั้งคืน จนเข้าถึงสัจธรรมความจริงได้ด้วยใจไม่ใช่ด้วยการคิดเอา รู้แจ้งด้วยใจเป็น ปัญญาเป็นญาณปัญญาที่ใจหรือรู้แจ้งเกิดปัญญารู้แจ้งที่ใจเรียกว่า วิมุตติญาณทัศนะ วิมุตติคือพ้นจากทุกข์เกิดปัญญารู้แจ้งที่ใจ ว่าทุกสรรพสิ่ง ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่น
ใช่ค่ะหลวงตาสาธุขอบคุณเจ้าค่ะ